สวัสดีครับนี่ครับ Kritsarat Fram นะครับ วันนี้ พามาเบิ่งครับ ยันม่า 51แรง <laughs> ดันดินครับมื้อนี้ ฝนตก เบิ่งครับน้ำจืดๆนะครับ สองมื้อก่อนครับอยู่แถวนี้ เขาก็ออกมาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้ได้ครับ วันนี้ไป ทางพุ่นละครับ อีกฝั่งหนึงครับบ่ค่อยมีฝนมาเลย นี่ เบิ่งครับ ไอ้ไหมครับคนเดิมของเขาครับ ครับยันม่า 51คือเก่าครับมื้อนี้มาคนเดียวครับ คูโบต้าไปคู่กันมื้อนั้น ไปรับงานอีกฝั่งหนึ่งครับ มา อยู่กับยันม่า51ของเขาครับ ไอ้ไหมของเขามื้อนี้โอ้ ต่างกันแท้ครับ ได้ดินไกลเนี่ยจักหน่อยครับก็ ประมาณ 50 เมตรครับใกล้สิเต็มแล้วครับนี่ ใกล้สิเต็มแล้ว บีบคันแท้ให้เพิ่นครับ เจ้าของนาเพิ่นยืนอยู่พุ่นครับ กำลัง <laughs> ตีบข้างสาเพิ่นออกอยู่ สู้ต่อไปครับไอ้ไหม <laughs> ว่านไปย่างเบิ่งงานนำกันครับ <laughs> แตนตอดหัว <laughs> มื้อนี้ว่าแก้แค้นเรียบร้อยแล้ว <laughs> ได้กองไฟกองบางไงไปเอาคืนครับเพิ่นว่ามื้อนี้ <laughs> แค้นขนาดแท้ครับไอ้ไหมเฮา บ่แม่นไหมไทยอีหลีเด้อพี่น้องนี่แต่ว่าแล้วหน้าตาคือกันซื่อๆทรงคือพร้อมคน นะครับ ก็ ถือว่า ใช้ได้ครับเฮ็ดงานยันม่า 51นี่ อยู่ที่คนขับครับ คันนั้นใหม่กว่านี้ครับแต่ว่าขับมาเปลืองน้ำมันกว่าคันนี้ว่าซั่น <laughs> คนขับใหม่อันนี้ประสบการณ์ครับเกือบ 20 ปีแล้วครับนี่ ขับรถไถ ตั้งแต่ฟอร์ด 6610เพิ่นว่า คันแรกของหมู่บ้านเพิ่นก็ขับมาแล้วครับนี่ ก็ ถือว่าโอเคครับงานบ่ขาดมือครับเพิ่นขึ้นรถให้ปีนี้ รถก็ถือว่าใช้งานสมบูรณ์สมบัติแล้วไป งานก็คือว่าล่ะครับรถไถครับเฮ็ดมาให้ เพื่อการเกษตรพู้นแหล้วทุกรุ่นทุกยี่ห้อดีเบิดล่ะครับอยู่ที่คนเราขับนี่แหละครับว่า ผู้ใดสิขับให้มัน เป็นแบบใด ใบดันก็แต่งมาให้ดันดินครับบ่ได้ให้ตำตอแนวอื่นครับ ห่างเบิดคือกันครับคันตำตอ ผานก็แต่งมาให้นี่นะครับ ไถดินนิ่มๆนี่แหละครับ เอาเบิ่งกันเท่านี้ก่อนครับ เพิ่นใส่ไปซื้อน็อตแล้ว พ้อกันคลิปหน้าครับ